สวัสดีครับวันนี้นะครับผมนะครับก็จะมาเล่นเกม เพชร Simulator Part สอง ภารกิจของเรายังคงเหมือนเดิมคือการเกิดใหม่นะ เสียงดังฟังชัดครั้งแรก ไม่สิครั้งที่สองอืม ในเกมนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ นอกจากการเดิมการเกิดใหม่ครั้งที่สามของผม ซึ่งผู้ชมจะได้ดูเป็นสักขีพยาน ซึ่งมันก็ไม่จำเป็นหรอกฝากอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่น่าจะมาแทบทุกวันเลย เพราะช่วงนี้เพิ่งปิดเทอมนะอืม โอเค แล้ววันนี้อาจจะไม่ได้ไปตลาดอะไรมากเลย ไม่น่าจะได้ไปตลาดไอ้นี่ ตลาดเจมอย่าลืมนะครับว่าผมไม่ใช่สายเติมนะ คลิปนี้นะครับอาจจะไม่ใช่ เพชร Simulator อย่างเดียวนะครับ จะมีแบบเอาไปเล่นเกมอื่นด้วย อย่างเช่นบทที่สี่ครั้งที่ครั้งที่ภาคแรกของ เพชร Simulator เพชร Simulator ตอนที่หนึ่งนะครับ เอ่อเราไม่สามารถเล่นอันนั้นได้ ซึ่งน่าจะมาในวันนี้แหละ น่าจะมาพร้อมกับคลิปเนี่ยแหละครับอาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยเพราะมีเด็กๆเหมือนเดิม ครั้งนี้ไม่ใช่เด็กสามคน ไม่ใช่ ครั้งนี้ไม่ใช่เด็กสองคนด้วย เด็กสามคนโอ้โห ยังนานนะครับ เฮ้ย หรือว่าใกล้แล้ววะ ใครที่เล่น เพชร Simulator ช่วยบอกผมทีว่าใกล้หรือเปล่าเอิมฝากไปกดต่อ ฝากไปกดติดตามช่องน้องใหม่ช่องน้ำชาด้วยนะครับ ก็คือช่องน้องของผม ซึ่ง เอ่อ ยังไม่มีคลิปอะไร เดี๋ยวไม่นานน่าจะทำ ไม่วันพรุ่งนี้ก็อาจจะวันนี้ แต่น่าจะเป็นวันนี้แหละครับ วันนี้ก็นั่งชิวๆไปก่อน ถ้าปลดล็อกโซนนี้เสร็จเดี๋ยวเราไปเล่นบทที่สี่กัน เพราะมันฟาร์มอย่างนานเลย จะหลับ จะทำคลิป อืม ได้ อาจจะได้ยินเสียงเล็กน้อยนะ เพราะน้องผมมันเอ่อ น้องผมเขาไอ้นี่ มาพูดกระซิบข้างหูว่าจะทำคลิปแล้ว เบาๆหน่อยใครเปิดคลิปเสียงดัง แพมดีมาก เออ
กูกลับบ้านแล้ว
เออ เอาโห เออ โอ้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า ต้องย้ายบ้าน